สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสุขปูทุกคนพี่น้องนะครับ เอาวันนี้ถือโอกาสนะครับรีบลงฮานอยให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมน้องกันเร็วๆพี่น้อง นะครับใส่เวลาทำคลิปแปดนาทีพี่น้องนะครับเอาคลิปสั้นๆนะพี่น้องเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ลงฮานอย นะครับแตกที่สองแปดแปดสองพี่น้องนะครับเข้าที่สองแปดแปดสองเด้อนะครับสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ นะครับพี่น้องนะครับแตกสองน้อยพี่น้องแตก วี ไอ พี นำ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากพี่น้องกดติดตามในทางช่องทวีคนเดิมนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมที่บ่ขับโฆษณาขอบพระคุณความหักความแพงความเมตตาจากผู้รับผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสุขุทุกคนพี่น้อง นะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ท่าน ให้ความสำคัญกับทางช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยดีมาตลอดนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางเมืองนอกเมืองหน้าทางนอร์เวย์ทางสวีเดนแต่ว่าทางเกาหลีใต้ทางญี่ปุ่นพี่น้องนะครับทางฮ่องกงนำนะครับขอบคุณบ้านฮัก นะครับของทวีคนเดิมนะครับทางไก่ทางไก่สุขุทุกคนพี่น้องนะครับ พี่น้องก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของฮานอยมือนี้งวดประจำวันที่เก้า นะครับเดือนเจ็ด หกหกเด้อพี่น้องเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับ ใช้เวลาทำคลิปกับแปดนาทีพี่น้องนะครับขัดติดเบิ่งตัวเลขเลย มันกะสิบ่ฮอดพี่น้องบ่ฮอดแปดนาทีพี่น้องเนาะ ในตัวโอกาสถ่ายทำนะครับเว้าให้พี่ให้น้อง ได้ยินได้ฟังกันไปก่อนพี่น้องพอได้เวลาจาก สองสาม นาทีนะครับเกี่ยกันไปพี่น้องให้มันได้ครบแปดนาทีนะครับฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนให้พี่น้องเขาอกเข้าใจในจุดนี้นำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับการถ่ายทำลงคลิปใส่เวลานะครับขาบ่ฮอดเวลาก็ลงคลิปบ่ได้พี่น้อง นะครับตัวเลข เบื้องตัวเลขประมาณนาทีเดียวสองนาทีก็เบิดแล้วพี่น้องก็จบแล้วนะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกัน นะครับนี่ก็หลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ แปดเมื่อวานนี่พี่น้องนะครับเมื่อวานนี่ก็แตกที่แปดสองสองแปดพี่น้องนะครับสำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งน้ำกันเป็นเวลาเป็นเดือนพี่น้องนะครับ หลังจากที่ช่วงก่อนๆลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเข่าทุกมือพี่น้องนะครับสามสิบสี่วันแตกทุกวันพี่น้องเข่าทั้งสามน้อยสองน้อย นะครับแตกตลอดนะครับเมื่อวานก็ถึงมาลงเป็นคลิปแรกพี่น้องนะครับกับวงกลมที่แปดสองสองแปดแตกที่แปดสองสองแปดตรงๆพี่น้องนะครับเข่าสองน้อยเข่าทั้ง วี ไอ พี พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้สิแตกบ่แตกสิปังบ่ปังสิเข่าจากน้อยพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกัน นี่คือหลักฐานเก่าเอามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเพื่อพี่น้องจะเห็นภาพนำกันพี่น้อง นะครับการถ่ายทำก็สิมีเสียงแทรกซ้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้เอาไม้ นะครับบ่มีไม้ นะครับช่วงนี้ก็อยู่ที่สารคามพี่น้องเดินทางมาแต่อำเภอชุมแพพี่น้องเดินทางมาได้สองสามคืนนี้พี่น้องเนาะ อ่ามันนี่คือเดินทางเข้าไป หลายๆหม่องหลายๆบอนไปหาตัวดีในทางวัดทางว่าอารามนำหลวงปู่ นะครับหรือว่าทางปู่สารคามพี่น้องยังบ่ทันติดตามหลายหม่องหลายเจ้าพี่น้อง ครับถือโอกาสลงเลขฮานอยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันไปสะก่อน นะครับเพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง นะครับเพราะว่าฮานอยพี่น้องนะครับ มือต่อมือพี่น้องใส่เวลาลงก็ประมาณ นะครับ สองสาม ชั่วโมงนะครับแต่ว่า ช่วงสี่โมงแลงครึ่งนะครับเลขก็ออกแล้วสำหรับฮานอยนะครับก็คือเลขใหญ่นะครับใส่เวลาลงคลิปมือเดียวพี่น้องนะครับมือเดียวเบิ้งมือเดียวพี่น้อง นะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้าอกเข้าใจเด้อนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วพี่น้องก็อย่าลืม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้นำแน่พี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศอยู่ทาง อ่าสารคามหรือว่าทางโรงพยาบาลสารคามพี่น้องนะครับ เมื่อนี้ นะครับก็จะเดินทางไปทาง บรบือพี่น้องนะครับเข้าไปทางบรบือหลังจาก อ่าลงคลิปของ ฮานอยของอาจารย์เสถียรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปพุ่นพี่น้อง นะครับเพราะว่า เพราะว่าพี่น้องสิถ่าพี่น้องเนาะสิถ่ารอคอยฮานอยกัน นะครับบางคนก็ จะรีบไปซื้อนะครับซื้อได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาซื้อผงชูรส ซื้อขนมข้าวต้มให้นมขนมให้ลูกให้หลานได้กินพี่น้องตัวละห้าบาทสิบบาทสำหรับฮานอยนะครับมือต่อมือพี่น้องเนาะ อามือนี้สิแตกบ่แตกสิปังบ่ปังสิเฮงบ่เฮง พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับผลงานเก่าๆสามสิบกว่ามือเข้ามาทั้งบนทั้งล่างทั้งแตกบนแตกล่างนะครับแตก หลายน้อยมือละสองน้อยสามน้อยเมื่อวานแตกสองน้อยพี่น้องทั้ง วี ไอ พี นำพี่น้องเนาะ นะครับเข่าที่แปดสองสองแปดตรงๆวงกลมที่สองแปดพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมา นี่คือหลักฐานเก่าเมื่อวานพี่น้องนะครับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน สำหรับพี่น้องติดตามเลขใหญ่งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับโค้งสุดท้ายหรือว่าชุดเด็ดสูตรเด็ดโค้งสุดท้ายหรือว่าเลข ความฝันของทวีคนเดิมพี่น้องฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง นะครับติดตามไว้นะครับ เอาแตกมาแปดงวดนะครับ เข้ามาแปดงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่เก้าที่ปังบ่ปังสำหรับเลขใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเข้าที่หนึ่งหกเข้าที่ศูนย์ห้าตรงๆเลยพี่น้องนะครับเอางวดที่เก้าที่ปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งนำกัน นะครับพี่น้องเข้าเรื่องกันต่อพี่น้องนะครับสำหรับฮานอย นะครับงวดประจำวันที่ เก้านะครับเดือนเจ็ดหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องได้เบิ่งนำกันนี่ก็ทางซ้ายมือคือฮานอยงวดมือนี่พี่น้อง นะครับฝั่งขวามือคือฮานอยงวดมือว่านนี่แตกที่สองแปดพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนแคปหน้าจอไว้ นะครับ เอากระดาษ เอ สี่ เบิดพี่น้องนะครับเลยใส่กระดาษอันนี้ เขียนลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง นะครับ เอ สี่ เบิ้ลเบิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลยใส่กระดาษตัวนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มจอกัน นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ สำหรับฮานอยงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับของอาจารย์เสถียรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเปิ้นให้มาหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งพี่น้อง นะครับแล้วก็สามห้าห้าสามสามหก หกสามแล้วก็ห้าหกหกห้า และสามสี่สี่สามพี่น้อง นะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดพี่น้อง นะครับโทรสอบถามติดต่อได้ นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนี่คือหลักฐานเก่าหมู่บ้านนี่พี่น้องแตกที่สองนอยพี่น้องบ้านนี่เขาทั้ง วี ไอ พี พี่น้องเนาะเขาที่สองแปดแปดสอง นะครับงวดนี้สิเป็นยังไง นะครับงวดประจำวันที่เก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเพิ่นวงกลมให้ที่หนึ่งสามตัวเดียวได้พี่น้องเด้องวดนี้ นะครับหมู่บ้านวงกลมที่สองแปดแปดสอง แตกที่แปดสองสองแปดพี่น้องนะครับ อ่าเมื่อนี้นะครับสำหรับฮานอยวงกลมที่หนึ่งสามตัวเดียว นะครับหนึ่งสามสามหนึ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบิ่งนำกันแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้ขู่ทุกคนพี่น้อง นะครับที่เขามาติดตามรับชม นะครับที่เขามาเบิ่งมาแย่ง นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลสุขุทุกคนนะครับที่เขามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังแรงใจลุงป้าลูกหลาน นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมนะครับทำคลิปสั้นๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำชมน้ำกันนะครับการถ่ายทำบ่ค่อยสะดวกสบายเว้าก็บ่ได้เต็มที่ได้พี่น้องเด้อนะครับไมค์ก็บ่ได้ใส่นะครับเว้าก็สิเสียงก็สิบ่เต็มที่ปานใดนะครับเกรงใจเพื่อนพี่น้องนะครับอยู่ส่วนร่วม นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สุขคนนะครับเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้องนะครับฝากไว้นำจากคนขอเป็นลูกเป็นหลานขอเป็นหวานในสวนน้ำพี่น้ำน้องสู่ขู่ทุกคนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมถือว่าอำลาพาจากพี่น้องในคลิปของฮานอยของช่างเสถียรนะครับงวดประจำวันที่เก้านะครับเดือนเจ็ด หกสิบหกใบเพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสู่ขู่ทุกคนสวัสดีครับ